สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี
พลอยค่ะ ฝ่าย Content Creator ค่ะ
มาค่ะ มาฝึกฝ่าย Content Creator ค่ะ
เนทค่ะมาฝึกฝ่ายกราฟิกแล้วก็ editor ค่ะ
โมเมค่ะ ฝึก graphic editor ค่ะ
มีรุ่นพี่เข้ามาแนะนำในวันประถมนิเทศเด็กฝึกงานแบบมันน่าสนใจดี แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร แต่ว่าเพื่อนสมัครพอดีก็เลยแบบตามๆกันไปก็ได้
พูดตรงๆก็ตามเพื่อนมาค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตามมาไปเรื่อยนะคะ ก็รู้สึกว่าสนใจด้านนี้ แล้วก็เข้าไปส่องเพจดู ก็เป็นอะไรในความสนใจของเราเหมือนกัน ก็เลยตามมาด้วยค่ะ
มีรุ่นพี่มาประถมนิเทศค่ะ แล้วก็สนใจก็เลยมาสมัครที่นี่ค่ะ
ส่วนเน็ตก็สนใจทำด้านนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเชียงใหม่มีที่ไหนที่เขามานิเทศเลยรู้ว่ามีที่นี่ก็เลยตั้งใจจะมาที่นี่
เกรงๆอะเพราะว่าแบบเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ทำงานอะไรที่แบบจริงจังขนาดนี้
ใช่ yes เขินด้วย เข้ามาไม่รู้จะพูดอะไร แต่พี่ก็ชวนคุย
รู้สึกเก่งๆเนาะเพราะว่าแบบไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานกับคนอื่น
ใช่
แบบเข้ามาก็กลัวแบบว่าจะทำงานได้ออกมาไม่ดี
ทำตัวไม่ถูกเลยเพราะว่ามันต่างจากในห้องเรียนเรามากคือห้องเรียนเรามีเพื่อนแต่ที่นี่คือมีแบบพี่ที่เขาแบบทำงานกันจริงจังแล้วเราก็แบบคิดว่าเออเราเข้าไปแล้วจะยิ่งทำให้พี่เขาเหนื่อยหรือเปล่า
โฆษณาแบรนด์เดลิเวอรี่
โฆษณาแบบ
ถ่ายเบื้องหลังโฆษณา
ถ่ายโฆษณา
มันทำให้เราได้รู้แบบทุกอย่างของการถ่ายทำ
ได้ออกหน้ากล้องสนุกมาก ก็ได้ประสบการณ์
ใช่
ได้ถ่ายคนอื่น ได้แกล้งคนอื่น สนุกดี จริงๆก็ชอบหลายงาน อย่างเช่น vlog ที่ตัดอันแรก เป็นงานแรกที่เราได้ทำ แล้วก็รู้สึกว่าแบบตัดทันเวลาแบบตามที่พี่กำหนดก็รู้สึกแบบประทับใจ
รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีส่วนร่วมทำแบบเยอะมากๆทั้งคิด story แล้วก็แบบบีฟอารมณ์พี่ต่อให้เล่นยังไงอะไรเงี้ยคือแบบตลกพี่ก็ตลกมากก็คือชอบค่ะสนุกดีค่ะ
แบรนด์สีฟ้า
แบรนด์สองพยางค์
จัดฟันใส่
จะฟันใส
มันเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดเยอะมากทำให้ถูกใจลูกค้า เป็นงานที่ต้องขายความน่าสนใจโดยที่ไม่ซ้ำกับแบรนด์อื่น
ต้องคิดให้สร้างสรรค์แบบให้ผ่านพี่ด้วยแล้วก็ค่อยมาผ่านลูกค้า
แต่ทำแล้วมันก็ไม่ได้หนึ่งใจสักทีขนาดตัวเองยังไม่ถูกใจแล้วลูกค้าจะถูกใจได้ยังไงซึ่งมันก็ทำให้คิดว่าเออสงสัยเราต้องแบบพัฒนาด้านนี้
คือมันเป็นงานเร่งด้วย แก้ไปแก้มามันก็แบบไม่ดีสักทีอะไรอย่างงี้
Fact เรื่องจริงเกี่ยวกับหนังคิดแคปชั่นคิดคอนเทนต์ต่างๆให้กับแบรนด์ food delivery
คิดคอนเทนต์ให้แบรนด์จัดฟันใส ช่วยพี่ติดต่อลูกค้า หาเพจโปรโมท หาอินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์
หาอินฟลูเอนเซอร์
เอนเซอร์
พูดด้วยกัน
ได้ทำหน้าที่เอเจนซี่นะคะในการติดต่อลูกค้าแล้วก็ติดต่ออินฟลูเอนเซอร์เพื่อมาทำงานคอนเทนต์ของเรา
ได้ช่วยพี่จัดไฟถ่ายรูป ช่วยพี่ตอนออกกอง
ทำ template story IG ได้ฝึกตัดต่อวิดีโอ
พลอยค่ะ มาค่ะ
ได้ทำกราฟิก ได้ตัดต่อ
ใช่
vlog
โมเมก็ได้ถ่ายเบื้องหลัง behind the scene แล้วก็เรียนจัดไฟจัดพ็อปอะไรอย่างงี้หาพ็อปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบมีไปคาเฟ่ด้วย ไปถ่ายนอกสถานที่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ค่ะแต่เสียดายช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ดุเนาะ
ดุแต่ตลก
ดูดุ
ยังไม่ค่อยกล้าตอบไม่ค่อยกล้าตบมุกเท่าไหร่
ดูใจดี
ใจดีเลย
ใจดี
พูดเพราะ
น่ากลัว
บุคลิกไม่เหมือนใคร
ดูน่ากลัวแบบว่าลุคแค่ลุคอะดูน่ากลัวเพราะว่ายังแบบไม่ค่อยช่วงแรกก็ไม่ได้คุยกันเลยอะไรอย่างงี้
ยังไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงดี
ก็ดูเงียบ
เงียบไม่ค่อยได้คุยด้วย
ใจดีค่ะเป็นคนพูดน้อย
เออเห็นเราแบบว่าทำอะไรไม่เป็นก็คือสอน
ดูแบบดุดุ
ดูดุแต่น่ารัก
ดูดุ
ใช่เหมือนกัน
energy เยอะ
เออเออประมาณนั้น
ก็เหมือนพลอยบอกเลย energy คือเต็ม
ใช่ น่ากลัวยังไม่กล้าเข้าหา
น่ารัก
น่ารักใจดี
ใจดีใจดี
ใช่ใจดี
เงียบแต่ว่าน่ารักมาก
น้อยแต่ใจดี
ดูโตกว่า
ดูโตกว่าดูโตมากดูเป็นผู้ใหญ่
อืม
คนตลก
ตลกมาก
คือเวลา
จริงจังกับงาน
เล่นก็เล่นแบบสุดตัวแต่ว่าเวลาทำงานก็เข่งมาก
ตลกดีค่ะแต่ก็มีมุมจริงจัง
ใช่เวลาทำงานจะเป็นคนที่จะไม่ยอมให้ dead air คิดมุกอะไรมาตลอดเนี่ยค่ะ
ใช่
ใจดีเหมือนเดิมเลยเป็นที่ปรึกษาที่ดีคุยแล้วแบบสบายใจ
ใจดีตลกค่ะ
ชอบไปมุกแบบงง
เต้นเก่งด้วย
Good morning
Good morning เอดี้หวาน
นินิว
เจ๊งงไปหมดละ
ก็ใจดีใจดีเหมือนวันแรกเลยตลกอ่ะ
ชอบเข้าหาชอบมาเล่นด้วย
ๆใจดีอยู่ก็เต้นเก่งเหมือนกันแหละ
ใจดีแล้วก็ตลกแบบแปลกๆนะ
ไม่ค่อยได้คุยกัน
คุยจริงๆก็คือตอนที่สอนใส่ซับ
เต้นเก่งอยู่เด้อ
พี่ฟางพูดเก่งนะถ้าแบบเป็นเรื่องที่พี่ฟางสนใจชวนคุยได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ชอบเป็นลูกคู่ตบมุกกับพี่คิว
ก็ให้คำปรึกษาเรื่องเกมตลกใจดี
ไม่ค่อยได้คุยกันสังเกตว่าพี่เขาก็พูดเก่งอยู่
เรื่องเกมอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบคุยกับพี่ต่อพี่คิว
น่ารักแบบเด็ก
น่ารักใจดีชอบให้กินขนม
น่ารักดีค่ะโกโก้ชอบเวลาพี่ตอบแซวเล่นพี่แจน <laughs> ตลกดี
ใช่ชอบสั่งของมาเล่นอะไรอย่างนี้
ๆ energy เยอะเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกไม่เปลี่ยนเลย น่ารักมากเป็นเดอะแบกเวลาปาร์ตี้
ตลกมากแล้วก็คอแข็ง
energy เยอะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ชอบชวนเมาส์
ใช่พูดอะไรก็คือตลกหมดเลย
น่ารักชวนคุยเก่ง
เล่าเรื่องเก่งแล้วก็ใจดีน่ารัก
ใจดีค่ะ
น่ารักแล้วก็คุยได้ทุกเรื่องเหมือนได้คุยกับแบบพี่สาวตัวเอง
ยังเงียบๆเหมือนเดิมค่ะใจดีสอนงานเก่งทำงานเก่ง
ช่วยเรื่องคอนเทนต์แล้วก็เป็นพี่ที่รู้สึกเอ็นดูเพราะว่าน่ารัก
ใช่ คือเราเด็กกว่าแต่ก็เราเอ็นดูพี่อะ
จริง
น่ารักเรียบร้อยทำงานเก่ง
พูดน้อยกินเยอะมาก
สั่งกินเก่งมาก
เวลาหลังเลิกงานใช่ไหมคะเราก็จะมีปาร์ตี้กันพี่ๆจะไม่ปล่อยให้เรากลับกันเองเลย คอยดูแล take care ยันถึงหอถึงบ้านกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีครั้งหนึ่งที่ทำงานผิดพลาดพี่ก็ไม่ได้ตำหนิบอกว่าเป็นครั้งแรกไม่เป็นไรแล้วก็ชี้เป็นแนวทางให้
ก็มีเยอะนะคะแต่ละเหตุการณ์ก็คือมันดีคนละแบบเนาะ
ที่ไปถ่ายโฆษณาตอนที่เราเข้ามาแรกๆเราจะได้แบ่งฝ่ายก็จะไม่ค่อยได้รู้จักพวกพี่ๆที่อยู่อีกทีมนึงแต่พอได้มาถ่ายโฆษณาคือมันรวมกันสนุกดีค่ะเป็นทีม
อืม เป็นทีมใช่ รู้ว่าแบบการเป็นทีมเวิร์คที่ดีคือควรทำยังไง
ใช่แล้วมันก็ทำแบบให้เรารู้จักกันมากขึ้น relax ทุกครั้งที่เราทำงานหรือแบบตัดคลิปตัดอะไรอย่างงี้พี่ต่อจะชอบพูด cheer up แบบว่าเก่งมากเก่งมากเลยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกประทับใจแบบว่าเอ้ยภูมิใจตัวเอง
ใช่
ได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะมาก
เทคนิคการคิดคอนเทนต์ การตัดต่อ การจัดแสงไฟ ก็ได้ประสบการณ์การทำงานกับพี่ๆที่แบบเขาเก่งกันด้านนี้
ประสบการณ์การทำงานร่วมกับผู้อื่นเข้ามาแรกๆก็คือแบบกลัวมาก
หมอไหมคะ
ไม่เคยทำงานกับแบบรุ่นพี่ไม่เคยทำงานกับคนที่ไม่รู้จักกันอะไรอย่างนี้แต่แบบพอเข้ามาก็รู้สึก happy แบบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดดีใจค่ะที่มาฝึกที่นี่
พอได้มาฝึกงานที่นี่ก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆก็ได้แบบความรู้อะไรใหม่ๆจากพี่ๆด้วยอะไร
โปรแกรมตัดต่อเนาะตอนแรกเราก็ตัด่ไม่เป็น
ใช
อยากมาอีกค่ะ
ติดตลก
หาวันค่ำ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยให้ความรู้ให้ประสบการณ์เราเยอะมากแล้วก็ช่วยดูแลพวกหนูเป็นอย่างดีเลยคือมาที่เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าการทำงานจริงๆจังๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ถึงพวกหนูจะฝึกได้ไม่นานนะคะแค่เดือนกว่าๆเนี่ยก็ให้ทำให้เราเนี่ยเป็นแบบรู้สึกเป็นกันเองดีเนาะกับพี่ๆอ่ะรู้สึกดีรู้สึกว่าพี่ๆเขาแบบต้อนรับเราอย่างดีเลยแล้วก็ดูแลเราดีมากก็อยากบอกว่าถึงจะฝึกงานจบแล้วแต่ว่าหนูก็ยังเป็นน้องที่น่ารักของพี่ๆทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้าเจอกันก็ทักได้อะไรเงี้ยชวนไปร้านไหนก็เดี๋ยวเจอกันแล้วก็พี่ต่อหนูรอแข่งร้องเกพี่ต่ออยู่
ดี ขอบคุณพี่ๆที่ใจดีแล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้กับการฝึกงานนะคะทำให้เวลามาฝึกงานก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มา ขอให้ซูโรคอม
Commercial นะคะมีงานดีๆเข้ามาเยอะๆเลยแล้วแบบประสบความสำเร็จดังๆปังๆ
ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็งานเข้าเยอะๆ ขอให้ทุกช่องทางก็ดังๆนะคะ ก็อยาก dance battle กับพี่เต้สักครั้ง
อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่คอยสอนขอให้ซูโรนะคะเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักผลิตคอนเทนต์ดีๆปังๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ขอบคุณที่เลี้ยงข้าวนะคะขอให้ซูโรเป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็ขอให้พี่ๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดขอให้เราได้เจอกันอีกนะคะแล้วก็แบบว่าถ้าไปเจอกันร้านไหนก็ทักด้วยนะคะหรือว่าถ้าจะไปร้านไหนก็ชวนหนูด้วยนะคะ
ค่ะจบแล้วนะคะintern view ของเราเนาะมาค่ะสาวๆครีเอทีฟนะคะ creator เสียงกู
บ๊ายบาย
สลาเฮ